สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็กลับมาเจอกันกับพี่หมูอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เราก็จะเจอกันบ่อยหน่อยนะ เพราะว่าครูโบติดภารกิจเยอะมากเลยครูโบก็เลยไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เลย ไม่เป็นไรนะ ถึงจะไม่ได้เจอครูโบ แต่เด็กก็เจอกับพี่หมูนะ ยังไงความน่ารักของพี่หมูเด็กๆก็ต้องคิดถึงอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเมื่อเรามาเจอกันแล้วนะคะ พี่หมูก็มีเรื่องราวมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ แล้วก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำอยู่เช่นเคย ถึงครูโบจะไม่ได้มาเจอเด็กๆเอง แต่ช่วงสอนก็ยังเป็นครูโบสอนเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่อง สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดิน แล้วก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตที่อยู่ในดิน ว้าว มีอะไรกันบ้างนะโหแค่ฟังชื่อเรื่องก็ตื่นเต้นแล้วว่าอยากไปเรียนรู้เร็วๆแล้วอะแต่ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน พี่หมูก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็เป็นกิจกรรมท่องคำคล้องจอง เด็กๆอาจจะคิดใช่ไหมล่ะคำคล้องจองอีกแล้ว แต่คำคล้องจองในวันนี้ไม่เหมือนคำคล้องจองของทุกๆวันนะ เพราะฉะนั้นพี่หมูคิดแล้วแหละว่าเด็กๆคงอยากรู้ละ งั้นพี่หมูว่าเราไปเรียนรู้ไปฝึกหัดท่องคำคล้องจองกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยครับ สำหรับคำคล้องจองที่ครูโบนำมาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า คำคล้องจองไส้เดือนนะคะส่วนคำคล้องจองไส้เดือนนั้น จะอ่านออกเสียงว่าอย่างไรบ้าง จะท่องว่าอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวรอบแรกนะคะ ให้เด็กๆฟังครูโบก่อน และเดี๋ยวรอบที่2ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูโบ และรอบสุดท้ายรอบที่3นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาท่องคำคล้องจองไส้เดือนไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เด็กๆฟังครูโบก่อนนะคะไป คำคล้องจองไส้เดือน ไส้เดือนอยู่ในดิน ตามซอกหินมีอาศัย น้อยใหญ่อีกมากมาย อยู่ในทรายควรตรวจตานะคะและนี่ก็เป็นคำคล้องจองไส้เดือนนะคะ เดี๋ยวรอบนี้นะคะครูโบจะออกเสียงก่อนอ่านออกเสียงก่อนแล้วให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูโบนะคะช้าๆนะคะไม่ต้องรีบนะพร้อม 3 4 คำคล้องจอง ไส้เดือน ไส้เดือน อยู่ในดิน ตามซอกหิน มีอาศัย น้อยใหญ่ อีกมากมาย อยู่ในทราย ควรตรวจตรา และนี้ก็เป็นคำคล้องจองไส้เดือนนะคะเดี๋ยวรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองไส้เดือนไปพร้อมๆกันนะคะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วพร้อมกันเลย3 4คำคล้องจองไส้เดือน ไส้เดือน อยู่ในดิน ตามซอกหิน มีอาศัย น้อยใหญ่ อีกมากมาย อยู่ในทราย ควรตรวจตรา ท่องกันได้ไหมเอ่ยนะคะอย่าลืมไปฝึกกันด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่านะคะว่าสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตที่อยู่ในดินนั้นจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่านะคะไปกันเลยค่ะ อย่างที่ครูโบบอกไปนะคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตที่อยู่ในดินนะคะเราจะไปดูกันว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างนะคะที่อยู่ในดินแล้วก็มีสิ่งอะไรบ้างที่ไม่มีชีวิตนะคะที่อยู่ในดินเดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนรู้กันนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องรู้จักดินก่อนนะคะดินนะคะตามความหมายของนักวิทยาศาสตร์ทางดินนะคะที่เขาให้ความหมายไว้นะคะดินก็คือวัสดุทางธรรมชาตินะคะที่เกิดขึ้นจากการผุพังสลายตัวของหินและแร่นะคะจนตลอดรวมไปถึงการสลายตัวของซากพืชแล้วก็ซากสัตว์ด้วยนะคะโดยการผสมคลุกเคล้ากันนะคะโดยได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาพภูมิอากาศสภาพพื้นที่แล้วก็ระยะเวลาในการพัฒนาที่แตกต่างกันด้วยนะคะซึ่งก็จะเกิดเป็นดินที่หลากหลายชนิดนะคะปกคลุมพื้นผิวโลกอยู่เป็นชั้นบางๆนะคะ แล้วก็ดินนะคะยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวและเป็นที่สำหรับการเจริญเติบโตของพืชนะคะรวมไปถึงเป็นแหล่งน้ำแล้วก็อาหารของสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่อาศัยอยู่ในดินแล้วก็บนดินด้วยนะคะ พูดถึงบนดินเมื่อกี้ครูโบพูดถึงดินใช่ไหมคะดินนอกจากจะเป็นพื้นที่ที่ให้พืชหรือว่าให้สัตว์นะคะได้อาศัยได้อยู่ได้เจริญเติบโตแล้วนะคะดินนะคะยังเป็นพื้นที่ที่สำคัญสำหรับมนุษย์ด้วยเพราะมนุษย์นะคะก็ใช้ดินในการ สร้างที่อยู่อาศัยนะคะตลอดจนการปลูกพืช ปลูก ผักต่างๆนะคะ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ต่างๆ เพื่อนำมาเป็นอาหารของตนเองอีกด้วยนะคะ แล้วไม่ใช่แค่บนดินเท่านั้นนะคะ ที่จะมีพืชและสัตว์นะคะ ใต้ดินนะคะก็ยังมีพวกสัตว์มีสิ่งมีชีวิตอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ อย่างในรูปที่เด็กเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะมีคุณไส้เดือนนะคะ ปลวกนะคะ มีมดด้วยนะคะ ที่อาศัยอยู่ในดิน แล้วก็ยังไปรวมไปถึงพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆด้วยนะคะ ที่อาศัยอยู่ในดินนั่นเองนะคะ นี่และนี่ก็เป็นหน้าตาคร่าวๆนะคะ ตัวอย่างของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในดินที่ครูโบยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ ก็มีไส้เดือน มี ด้วงนะคะ พวกมดพวกด้วง พวกปลวกต่างๆนะคะ แล้วก็มีพวกมดแมลงต่างๆด้วยนะคะ ที่อาศัยอยู่ในดินนั่นเองนะคะ แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าถึงสัตว์พวกนี้นะคะจะอาศัยอยู่ในดินแต่สัตว์ก็ไม่ได้อาศัยอยู่ในดินในชั้นเดียวกันนะคะ อย่างเราสังเกตถ้าอย่างเป็นแมลงตัวเล็กๆนะคะ ถึงจะอาศัยอยู่ใต้ดินก็จริง แต่ก็อยู่ในบริเวณใต้ดินที่เป็นชั้นแรกเท่านั้น แต่ถ้าเป็นสัตว์จำพวกไส้เดือนนะคะ ก็จะอยู่ใต้ดินในดินที่เป็นชั้นที่อยู่ล่างๆลงไปอีกนะคะ ซึ่งไส้เดือนนะคะก็จะกินพวกแร่ธาตุนะคะ หรือพวกสารอาหารต่างๆนะคะ ที่อยู่ในดิน ก็คือไส้เดือนนะคะเขาจะกินเข้าไปพร้อมกับดินเลย เพราะว่าไส้เดือนเขาไม่สามารถแยกแยะออกได้ว่าแยกแร่ธาตุแยกอาหารออกจากดินได้นะคะ ไส้เดือนก็เลยจะใช้วิธีการคือกินเข้าไปพร้อมๆกับดินเลยนะคะ ซึ่งไส้เดือนนะคะ หลังจากที่เขากินเข้าไปแล้วนะคะเขาก็จะขับถ่ายออกมานี่ เป็นเม็ดๆเป็นก้อนๆนะคะ หน้าตารูปร่างก็คล้ายๆกับดินนั่นเองนะคะ แต่เด็กรู้ไหมคะว่ามูลของไส้เดือนนะคะ ถือว่าเป็น สิ่งที่มีสารอาหารเป็นอย่างมากเลยจำเป็นอย่างมากเลยสำหรับพืชนะคะ และนี่อย่างในรูปที่เด็กเห็นอยู่นี้นะคะ ที่เป็นก้อนๆที่อยู่นี้ อันนี้ไม่ใช่หนอนนะคะ อันนี้คือไส้เดือนนะคะ ซึ่งไส้เดือนนะคะเขาก็จะอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาพูดกันว่าเมื่อกี้ครูโบบอกไปหรือยังเอ่ยว่า ถ้าในบริเวณพื้นที่ไหนนะคะ ที่มีไส้เดือนดินเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งดี เพราะว่าแสดงว่าพื้นที่นั้นอุดมสมบูรณ์แล้วก็พื้นที่นั้นนะคะปราศจากแล้วก็ปลอดภัยจากพวกสารเคมีต่างๆนั่นเอง เพราะว่าไส้เดือนนะคะเขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะมีผิวหนังที่บอบบางนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเขาอาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่มีสารเคมีมากๆนะคะ พวกสารเคมีต่างๆก็จะซึมเข้าไปในร่างกายของไส้เดือนแล้วทำให้คุณไส้เดือนเขาตายได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า เราจะพบเห็นไส้เดือนก็ต่อเมื่ออยู่ในพื้นที่ที่มันไม่มีสารเคมีหรือว่าในพื้นที่ที่ปลอดภัยเท่านั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งมูลของไส้เดือนนะคะ ก็จะทำให้พวกพืชพวกต้นไม้นั้นเจริญเติบโตงอกงามได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่แน่นอนนะคะไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ดินนะคะ ในใต้ดินของเรานะคะ ลึกๆๆๆๆๆลงไปนะคะ ก็ยังมีสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่อยู่ใต้ดินด้วยนะคะ นั่นก็คือพวก ซากพืชซากสัตว์ต่างๆนะคะรวมไปถึงพวกฟอสซิลต่างๆด้วยนะคะที่อยู่ในใต้ดินลึกๆลงไปนะคะเกิดจากการที่สัตว์นะคะล้มตายแล้วพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะชั้นดินนะคะก็ได้ งอกเงยขึ้นมาในการกดทับนะคะไม่ว่าจะโดยวิธีใดต่างๆนะคะแล้วก็ฝังพวกซากสัตว์เหล่านี้นะคะอยู่ใต้ดินมากๆนั่นเองซึ่งเราจะพบได้ว่าในหลายๆพื้นที่นะคะทั้งในประเทศไทยเองก็ตามนะคะได้มีการขุดพบนะคะซากฟอสซิลของไดโนเสาร์นั่นเองนะคะแต่ว่าก็จะอยู่ในโซนของทางภาคอีสานนะคะหรืออย่างในต่างประเทศในหลายๆประเทศนะคะก็มีการค้นพบว่ามีการได้ขุดพบนะคะซากฟอสซิลนะคะหรือว่าฟอสซิลก็คือกระดูกนั่นเองนะคะของพวกสัตว์ไดโนเสาร์หรือว่าสัตว์ยุคดึกดำบรรพ์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยแต่เด็กๆรู้ไหมคะว่านอกจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่อย่างพวกฟอสซิลพวกแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ใต้ดินแล้วนะคะในใต้ดินนะคะก็ยังมีน้ำนะคะแล้วก็มีอากาศด้วยนะคะที่อยู่อาศัยอยู่ในดินนะคะไม่ได้มีเพียงแค่ซากพืชซากสัตว์เท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างแล้วคะนี่ในดินของเรานะคะไม่ได้มีแค่เพียงแค่สัตว์อย่างจำพวกไส้เดือนมดปลวกต่างๆเท่านั้นนะคะยังเป็นที่อยู่อาศัยของพวก ฟอสซิลต่างๆด้วยนะคะก็คือสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะรวมไปถึงพวกน้ำหรือว่าออกซิเจนต่างๆด้วยเป็นยังไงกันบ้างคะโอ้โหความรู้ในวันนี้เยอะพอสมควรเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่างไรก็ตามนะคะเวลาที่เด็กๆทิ้งขยะนะคะเด็กรู้ไหมการที่เด็กๆทิ้งขยะนะคะถ้าสมมุติว่าเราทิ้งขยะนะคะที่เป็นอันตรายลงในพื้นดินบริเวณนั้นนะคะก็จะปนเปื้อนไปด้วยสารเคมีและพวกสัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ใต้ดินนะคะเขาก็จะล้มตายลงไปนะคะทำให้พื้นดินหรือบริเวณนั้นนะคะเสียสมดุลได้เพราะฉะนั้นนะคะเวลาเด็กๆทิ้งขยะนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตามนะคะเด็กๆก็จะต้องทิ้งลงในถังขยะเท่านั้นนะคะเพื่อที่อย่างน้อยๆล่ะเราก็จะได้เป็นการที่แบบ พวกสัตว์ต่างๆที่อยู่ใต้ดินเขาก็จะได้ปลอดภัยนั่นเองนะคะโอเควันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องราวที่เราเรียนรู้กันในเรื่องสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตที่อยู่ใต้ดินนั่นเองนะคะเดี๋ยวต่อไปครูโบว่าเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ในการทำใบงานของเรากันเลยดีกว่านะคะไปกันเลยค่ะ แน่นอนนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำใบงานของเราในวันนี้นะคะมี 1. ดินสอ 2. ยางลบและ 3. กบเหลาดินสอค่ะ เด็กๆลองช่วยกันสังเกตดูสิคะว่าอุปกรณ์อะไรของเราหน้าที่หายไปวันนี้เราไม่ต้องใช้อะไรนะ ถูกต้องค่ะดินสอสีนั่นเองนะคะวันนี้เราไม่ต้องใช้ดินสอสีนะคะอุปกรณ์หลักๆที่เราใช้ก็มีเพียงแค่ดินสอยางลบแล้วก็กบเหลาดินสอเท่านั้นค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ครบหรือยังเอ่ยงั้นครูโบว่าถ้าเราเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำใบงานกันเลยดีกว่านะคะไปกันเลยค่ะ ปิ้ง และนี่ก็เป็นหน้าตาของใบงานที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะเด็กๆเปิดเจอหรือยังเอ่ยโอเคให้เด็กเปิดเจอแล้วนะคะเด็กๆลองช่วยกันสังเกตดูสิคะว่าวันนี้ใบงานของเราเขามีอะไรมาให้เราบ้าง มีรูปภาพมาให้เราจำนวน6รูปภาพนะคะ1 2 3 4 5 6มีรูปภาพมาให้เราจำนวน6รูปภาพนะคะมีอะไรอีก เอ่ย แล้วก็มีช่องนะคะที่เป็นรูปลูกศรชี้ขึ้นนะคะอยู่6รูปเหมือนกันอยู่6ช่องเหมือนกันนะคะแล้วก็มีคำชี้แจงดังเดิมมีพื้นที่ไว้เขียนชื่อเลขที่นะคะเขียนชื่อนามสกุลเลขที่มีหัวเรื่องนะคะงั้นเอางี้ดีกว่า ก่อนที่เราจะคาดเดากันไปมากกว่านี้เดี๋ยวครูโบว่าเดี๋ยวเราไปอ่านตรงหัวเรื่องแล้วก็คำชี้แจงกันก่อนดีกว่าว่าใบงานในวันนี้นั้นเขาให้เราทำอะไรนะคะ วันนี้ไม่น่ายากนะคะเพราะว่าวันนี้ไม่ต้องใช้สีเลยง่ายมากๆเลยใบงานนะคะ อย่างแรกเดี๋ยวเด็กมาอ่านไปพร้อมๆกันกับครูโบเลยนะคะใบ งานที่4หน่วยหิน ดินทรายโรงเรียนแสมขาววิทยาคารชั้น อนุบาลปีที่3นะคะคำชี้แจงตรงนี้นะคะให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลและเลขที่ลงไปในช่องว่างด้านบนที่กำหนดให้ แล้วให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการปั้นโอ่ง โดยการเติมตัวเลข1ถึง6ลงในช่องว่างให้ถูกต้องเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะเขียนชื่อนามสกุลและเลขที่ลงไปในช่องว่างด้านบนที่กำหนดให้ก็คือตรงนี้นะคะเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะเรียงลำดับนะคะขั้นตอนการปั้นโอ่งโดยการเติมตัวเลข1ถึง6ลงในช่องว่างที่ถูกต้องโอเค อ๋อลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้คือช่องว่างที่เขากำหนดให้เรานั่นเองซึ่งเรานั้นนะคะจะต้องเอาเลข1 2 3 4 5 6ไปเติมลงไปในช่องว่างนะคะตามลำดับของขั้นตอนการปั้นโอ่ง เรามาดูก่อนรูปแรกอันนี้เป็นรูปเขาบอกว่าเป็นขั้นตอนของการขึ้นรูปหรือปั้น ภาพที่2นะคะเป็นขั้นตอนของการเตรียมดิน รูปที่3เขาบอกว่าเป็นขั้นตอนของการเขียนลายเขียนลายให้โอ่งนั่นเองโอ่งมังกรวาดรูปมังกรลงไป รูปที่4เป็นรูปโอ่ง และรูปที่5เป็นรูปการเผา และรูปที่ 6 เป็นรูปการเคลือบ โอเค เดี๋ยวเราไปเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ก่อน และเดี๋ยวเราจะมาใส่ ตัวเลขนะคะ เติมโดยการเรียงลำดับขั้นตอนการปั้นโอ่ง 1 2 3 4 5 6 กันนะคะ โอเค ขั้นตอนแรกอย่างที่ครูโบบอก เดี๋ยวเราไปเขียนชื่อนามสกุลและเลขที่ของเราก่อนเลยนะคะ เด็กๆก็เขียนชื่อของใคร ของเด็กๆเอง ส่วนครูโบล่ะ ครูโบก็จะเขียนชื่อของครูโบเองเหมือนกันนะคะ โอเคครูโบนางสาวอัศราภาแหนากาศ สอสารารอเรือสระอาพอพาน รอหันรอหันคือรอเรือสองตัวที่อยู่ติดกันนะคะนอเนนนามสกุลครูโบคือสายสมบัติสอเสือสระอา ยอยักษ์สอเสือ มอม้าบอใบไม้ไม่หันอากาศ ตอเต่าสระอินะคะเลขที่ครูโบคือเลขที่0เด็กๆล่ะคะเลขที่อะไรจำได้ไหม จำไม่ได้ทำไง จำไม่ได้เปิดไปดูตรงหน้าปกเลยนะคะโอเคเสร็จแล้วต่อไป เด็กๆเขียนเสร็จหรือยังเอ่ย โอเคเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาเติมตัวเลข1ถึง6เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนมีตัวเลขอะไรบ้างมีเลข1เขียนแบบนี้ เลข2เลข3เลข4เลข5แล้วก็เลข6โอเคเดี๋ยวเราจะเอาตัวเลขพวกนี้นะคะมาเติมลงไปในช่องว่าง เขาบอกว่าขั้นตอนการปั้นโอ่งนะคะขั้นตอนแรกเราต้องทำการเตรียมดินก่อนภาพไหนคือภาพเตรียมดินอ่านไปแล้วเมื่อกี้นี่รูปนี้คือรูปเตรียมดินเพราะฉะนั้นในช่องนี้เราเขียนเลขอะไรเอ่ยเลข1เราเขียนเลข1ลงไปเลข1แบบนี้เลยตัวใหญ่ๆจะได้เห็นชัดๆนะคะแต่ให้อยู่ในกรอบเลยนะโอเคต่อไปเมื่อเราเตรียมดินเสร็จแล้วนะคะเมื่อเราเตรียมดินเสร็จแล้วเราก็ทำการทำอะไรเอ่ยขึ้นรูปนะคะเอาดินนั้นมาขึ้นรูปหรือว่าปั้น ให้มันเป็นรูปองค์นั่นเองเพราะฉะนั้นในช่องนี้เขียนเลขอะไรคะ เลข2นะคะเติมเลข2ลงไปเลข2ต่อไปเมื่อเราขึ้นรูปหรือปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้มาเป็นรูป มาเป็นอะไรเอ่ย ขออภัยด้วยนะคะเมื่อเราขึ้นรูปหรือปั้นมาแล้วนะคะเราก็จะได้เป็นเค้าโครงของรูปโอ่งนะคะซึ่งแน่นอนนะคะเราก็จะนำโอ่งนั้นนะคะมาทำการ เขียนลายนะคะเอามาทำการเขียนลายนั่นเองก็คือการเขียนลายก็จะเป็นลำดับที่3นะคะนี่ลำดับที่3เอามาเขียนลาย ต่อไปลำดับที่4เมื่อเราเขียนลายเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการนำโอ่งนั้นไป เผานะคะ เอาไปเผาไฟก่อนนะคะ เพื่อให้ดินนั้นนะคะ เพื่อให้ดินที่เราปั้นเราขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันทำการเซตตัวนะคะทำให้โอ่งนั้นมีลักษณะที่แข็งแรงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องนำไปเผาก่อน เป็นเลขอะไรเอ่ย3แล้วก็เลขอะไรต่อไป1 2 3แล้วก็4เราก็เขียนเลข4ลงไป เลข4เหมือนเรือใบ นี่นะคะ เสร็จแล้วหลังจากเขาเผาเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเอาไปทำการอะไรเอ่ย ทำการเคลือบนะคะ หรือว่าอาจจะไปเคลือบให้มันมีสีสันที่สวยงามมากขึ้น หรือว่าเพื่อความคงทนมากขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นเลข5เลขนี้นะคะ เขียนเลข5ลงไป เลข5เลข5พุงป่อง และสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เขาเคลือบเสร็จแล้ว เขาก็จะไปวางตากไว้แล้วเราก็จะได้มาเป็นอะไรเอ่ย เป็น โอ่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรูปโอ่งเราก็ใส่เลข6ลงไปนะคะ เลขสุดท้าย เสร็จแล้วนะคะนี่เรียบร้อยใส่แล้วครบทุกช่องนะคะ เดี๋ยวมาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะลำดับของการปั้นโอ่งขั้นตอนที่1ทำการเตรียมดิน ขั้นตอนที่2ทำการนำดินที่เตรียมไว้นั้นมาขึ้นรูปหรือว่าปั้นให้มันเป็นรูปโอ่งนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะนำโอ่งที่ปั้นได้แล้วไปทำการ เขียนหรือว่าวาดลวดลายลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะนำโอ่งที่วาดลวดลายเสร็จแล้วนั้นไปทำไมเอ่ย ไปเข้าเตาเผานะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับโอ่งนั่นเอง หลังจากเผาเสร็จแล้วก็เอาไปทำการเคลือบนะคะไม่ว่าจะเป็นเคลือบสีหรือว่าเคลือบแลกเกอร์ให้มันเงางามนะคะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มความคงทนให้กับโอ่งนั่นเองนะคะ และสุดท้ายเราก็จะได้มาเป็นโอ่งใบโตๆเอาไว้ใส่น้ำแบบนี้เลยนะคะ โอ้ขั้นตอนการทำโอ่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากและก็ซับซ้อนพอสมควรเลยนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำได้หรือเปล่าครูโบเชื่อว่ายังไงเด็กๆก็ต้องทำได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเด็กๆของครูโบนะคะ เก่งอยู่แล้วนะคะ ใช่ไหมเราเก่งไหมเก่งนะคะ เราเก่งกันอยู่แล้วนะคะ และเดี๋ยวครูโบจะรอดูผลงานของเด็กๆในวันที่เด็กๆนำเอาใบงานมาส่งครูโบนะคะ แล้วก็ใบงานนี้เราต้องระบายสีไหมเนี่ยเราต้องระบายสีกันไหมคะต้องไหมไม่ต้องนะคะ วันนี้เราไม่ต้องระบายสีนะคะ เพียงแค่เติมตัวเลข1 2 3 4 5 6 ลงไปในช่องว่างให้ตรงกับขั้นตอนของการปั้นโอ่งแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และเดี๋ยวครูโบจะรอดูผลงานของเด็กๆในวันที่เด็กๆนำเอาใบงานมาส่งครูโบนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ แล้วก็กิจกรรมที่เราได้ทำกันไปในวันนี้ พูดถึงกิจกรรมคำคล้องจองในวันนี้ของเรา มีใครบอกพี่หมูได้บ้างนะ ว่าคำคล้องจองที่เราท่องไป มีชื่อว่าอะไรนะ ติ๊กตัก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 ถูกต้องแล้วครับคำคล้องจองเรื่องไส้เดือนนั่นเอง เด็กๆอย่าลืมไปฝึกหัดท่องบ่อยๆด้วยนะ จะได้ท่องเก่งๆ แล้วก็เรื่องราวที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ในเรื่อง สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตที่อยู่ในดิน เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะ เห็นไหมล่ะ สิ่งที่มีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิต มีอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย ถ้าพูดถึงสิ่งที่มีชีวิต อยู่บนดินก็เยอะแยะ อยู่ใต้ดินก็เยอะแยะ เอาเป็นว่าในโลกของเรานี่ มีสิ่งที่มีชีวิตอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่สิ่งที่มีชีวิตด้วย สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันเราก็ต้องระวังให้ดี ระวังอย่าทำให้ตัวเองนั้น ไปเบียดเบียนกับคนอื่นนะคะ อย่างเช่นการทิ้งขยะ เด็กก็สามารถทำได้นะ ถ้าเด็กทิ้งขยะอย่างเป็นที่เป็นทาง สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ดิน เขาก็จะไม่เดือดร้อนจากสิ่งที่เราทำ เพราะฉะนั้นเวลาทิ้งขยะ พี่หมูก็จะระวังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องระวังด้วยกันด้วยนะ และเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ กับหน่วยใบงาน หินดินทรายในใบงานที่ 5 จะเป็นใบงานสุดท้ายของหน่วยหินดินทรายแล้วนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะไปแล้วนะ